วันนี้นะครับคุณทานตะวันก็มีการมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เขาทำไป ในส่วนของการไปบีบแตรใส่ขบวนเสด็จนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการขอโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ประเด็นก็คือขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนอะว่าใช้ความเร็วรถแล้วก็ขับรถโดยประมาททำให้ประชาชนที่สัญจรอยู่บนถนนด้วยกันเนี่ยเกิดความรู้สึกเดือดร้อนแต่ประเด็นของผมก็คือว่าหนึ่งน้องไม่ได้ขอโทษเจ้าหน้าที่เนาะสองน้องก็ไม่ได้ขอโทษพระองค์ท่านที่ทำเรื่องในลักษณะดังกล่าวแต่ไม่ไม่ expect ไม่คาดหวังการขอโทษของน้องนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะการขอโทษมันควรออกมาจากใจเนาะแล้วน้องก็โตพอแล้วก็มีวุฒิภาวะพอแหละว่าตกลงเนี่ยเลือกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันได้รับผลกระทบต่อใครบ้างเนาะจนกระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้ ประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือน้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมประเทศเราถึงปล่อยให้มีการ มีคนมีคดีมากถึงแบบโดนตัดสินแบบห้าสิบปีซึ่งมากที่สุดนะครับแล้วก็ ตัวสถาบันท่านปรับพระองค์ท่านแล้วเหรอทำไมถึงมี คดีถึงแบบนี้ข้อแรกนะครับ เอ่อการดำเนินคดีของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ใช่สถาบันมาดำเนินคดี สองการตั้งอยู่ขององค์สถาบันพระมหากษัตริย์หากเรามองเชื้อพระวงศ์ทุกท่านนะครับท่านปรับเยอะมากถ้าเราไม่ได้มองใจ แบบลบขนาดนั้นนะครับถามว่าปรับ ปรับเนี่ยถ้าน้องจะไปถามว่าทำไมมันถึงมีคดีเยอะแยะน้องต้องไปถามผู้ดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหน่วยงานต่างๆถามว่า รัฐ รัฐเองในตลอดระยะเวลาของรัฐบาลลุงตู่เนี่ย เคยมีการพูดคุยพยายามเจรจาไหมนะครับ ผมไม่พูดแล้วกันแต่ให้ลองกลับไปถามนะครับ คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับว่าเคยได้พูดคุย หรือเปล่านะครับท่านอดีตรัฐมนตรีดีอีนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนที่จะดำเนินการอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขามีการพูดคุยนะอะไรประมาณนั้นก็ถ้าใครมีโอกาสได้สัมภาษณ์ก็ลองไปสัมภาษณ์ท่านดูนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ท่านให้สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์อีกเรื่องนะแต่ลองไปถามดูแล้วกัน ประเด็นของผมอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เราในฐานะของประชาชนคนไทยผมรู้สึกว่าเอ้ยการที่เราบอกว่า เราควรจะต้องมา เอ่อพูดคุยกันภายในสภาอันนี้ผมเห็นด้วยนะแต่การที่เรากำลังจะบอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงคนมีความเห็นต่างเยอะกันมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่จริง ในมุมของผมผมมองว่า มีคนที่เดือดร้อนอะไรประมาณนี้หรือเคลื่อนไหวอะไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นอะในมุมผมอะผมถึงบอกตลอดเวลาว่า ผมไม่ไม่อยากจะนำเสนอเรื่องราวอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะมันเป็นไปการสร้างแสงสร้างซีนเพราะจริงๆมันเกิดแค่คนกลุ่มเล็กๆอะแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐ อันนี้นะครับย้ำนะ พี่ชาดานะครับ เอ่อท่านผบตรพี่ต่อ เป็นหน้าที่ของท่านแล้วล่ะ นะที่ดูแลความมั่นคงอ่ะจัดการให้มันเด็ดขาด มอนิเตอร์นะครับเฝ้าระวังแค่นั้นเอง ส่วนเราก็ไม่ต้องไปให้แสงให้ซีนให้อะไรเขา ก็จะจบแล้ว <laughs> แค่นั้น เพราะว่าผมว่ามันไม่ได้เป็นแบบเรื่องลุกลามบานปลายที่แบบ โอ้โหแบบมีคนออกมาประท้วงเป็นเป็นล้านคนเป็นแสนคนเป็นวาระของประเทศไทยที่ต้องขับเคลื่อนออกไปมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแล้วมันก็เป็นกระบวนการทาง กฎหมายที่มันจะต้องพูดคุยกันซึ่ง ผมคิดว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการพูดคุยเรื่องนี้คือพื้นที่ภายในสภา ตกถกเถียงกันอย่างมีวุฒิภาวะที่คุณทิมพิธาเคยพูดอยู่อย่างเสมอแหละแล้วพรรคต่างๆก็ใช้กลไกภายในสภาเนี่ยไปพูดคุยหารือกัน ว่ามันเกิดเป็นประเด็นนี้แล้วจะแก้ปัญหายังไงฝ่ายความมั่นคงจะจัดการยังไงเพื่อดูแลบุคคลสำคัญนะครับอารักขาต่างๆนานาพูดคุยกันในสภากรรมาธิการตำรวจคุณก็ต้องไปจี้ว่าอ้าว จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เพราะสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอีกประเด็นหนึ่งคนถามผมว่า ทำไมต้องใช้สรรพนามเรียกคุณเรียกท่านอะไรผมบอกนะ เราเอง ต้องอยู่ในระดับจิตใจที่สูงที่สุด มีวุฒิภาวะมากที่สุดเพื่อที่ให้การสื่อสารของเราเนี่ย เป็นสากลมีความน่าเชื่อถือนะครับและอยู่บน standard ไม่ให้ใครมาโจมตีว่าเราใช้ถ้อยคำหยาบคายเรียก คนแบบไม่ให้เกียรติไม่ได้เพราะหนึ่งเมื่อผมอะมีผู้ติดตามเยอะนะครับหนึ่งก็คือบางทีน้องๆเยาวชนมาดูผมก็อยากให้น้องเขาได้รับความสุภาพที่สุดเท่าที่จะสุภาพได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัวผมเองก็ไม่ใช่คนสุภาพ <laughs> แต่เนื่องจากเรามีความรับผิดชอบนะครับก็ใช้คำสุภาพมากที่สุด สองก็คือเมื่อเรายกระดับจิตใจของเราเนี่ยเมื่อสูงๆเราก็จะสามารถ สร้าง motivation ให้กับคนที่เขารู้สึกว่าใจกลางๆแล้วก็มองภาพกลางๆเนี่ยได้ออกมาเห็นชัดมากที่สุดและมี เหตุผลในการพูดคุยกันก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไง ยังขอให้ทุกคนเนี่ยยังยึดถือว่าถ้าบนโลกใบนี้เนี่ยทุกประเทศมันมีปัญหาภายในหมดแหละเพียงแต่ว่าเราเลือกใช้วิธีการสื่อสารกระบวนการแสดงออกอย่างไรให้มันเหมาะสม กับการที่อยู่ร่วมกันกับคนไทยทั้งชาตินะครับฝาก